สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ช่องตีกะโปรเราครับ มีแขกคนสวยมาด้วยครับ
ชื่ออายนะคะ
คุณอาครับวันนี้เรามีลูกค้าสนับสนุนแล้ว
เย้
เย้
ลูกค้าเป็นใครคะ
เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแอปพลิเคชัน TAGTHAi
ในแอปพลิเคชันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นได้ตีกอล์ฟที่สนามนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนวดใช่ไหมคะโปรแกรมนวด
นวดครับ
อันที่3อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นโปรแกรมร้านอาหารค่ะ ที่วันนี้เราจะทำกิจกรรมกัน
นวดกับรับประทานอาหารเนี่ยฟรีครอบคลุมนะครับสนามกอล์ฟเนี่ยให้สิทธิที่เหนือกว่าทางด้านกินฟรี
อ่า
แต่แบบว่าค่าแคดดี้ค่ารถเนี่ยเราต้องอาจจะต้องแบบว่า ออกเองอะไรเงี้ยครับส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นดีลที่
ค่ะ คุ้มเหมือนกันนะคะ
คุ้มนะช่องทางที่
อุ๊ยวันนี้ครอบคลุมมากเลยนะคะ ทั้ง
เออ
ออกกำลังกายตีกอล์ฟเนาะ
อืม
แล้วก็นวดด้วย เมื่อยแล้วก็นวด
ใช่
แล้วก็กินอาหาร
ใช่ สวยเลย ออนไหมไม่ออน น่ากิน เนี่ยเหมือนทะลุเนาะ โอ้ ทะลุทุกคนเลย <laughs> หรือมันลงเขาไป ทะลุไหมเนี่ย
<laughs>
ตัว
หลายอย่าง
เอ้ามันเป็นเล่นนะน่ะ
เฮ้ย
โอ้ ทะลุไง
โหดไป ไม่
โอ้ โห แต่เดี๋ยวให้เขาไปก่อน
เป็นไงบ้างคะ
ให้คนดู
ออก double ค่ะหลุมแรกเพราะว่าพี่เลบอกว่าให้ตีเข้าป่าบ้างมันจะได้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นคนดูจะได้มีอะไรดู
คนดูจะได้ลุ้น
คือเข้าป่าเป็นสีสัน
ใช่เป็นสีสัน
วันนี้พามาเขาไงพามาสนามเขาก็แบบ
ก็จะยากนิดนึง
ตะแคงเลยเป็นไงล่ะ
ยังไปยังมางงเลย
โอ้เฮ้ยดอเข้าเลยอะ นี่ อุ้ย ลองกิน
นิดเดียวเอง
เฮ้ยทะลุดิ ทะลุดิ ซ้ายหลุมหนึ่งนะ โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์มึงให้กูพัดเผื่อทางนี้ถูกป่ะมึงให้กูไปพัดเผื่อนี่อีกมันก็ ดูลายไม่เป็นนะ สุดยอด ตบกลับมาอีก เท่าไหร่ครับหลุม3ครับพา4ครับ
อืม
ช็อตที่2โอ้วันลมด้วย
มองไม่ทันครับ <laughs> นี่ช็อตเมื่อกี้ของเลนะครับ
ว้าวหนึ่งคันธง พัดเบอร์ดี้นะเว้ย
ฮึบ <laughs>
โอ้โห จนมาเห็นกับตา
อืมหือ
กลับมาแล้ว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 
โอเค คุณเขาก็สบมือ
ความแข็ง
เฮ้ยวิ่ง
มา6 โมงอะว่า
ไป
คือถ้าไม่ถือกล้องอะเห็น เค
โอ้ยนักท่องเที่ยวตบมือให้
ยืนเป็นลูกน้องยากุซ่า
เหยาะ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 แม็กกี้โอ้ย
โอ้โห ลงเยอะมาก
อืม
เย้
พาแรกค่ะ
อืม
พาแรกค่ะ
พาแรกพาแรกดีใจเขาด้วยครับ
น้ำตาจะไหล
โอ้สวยครับ
มองไม่เห็นเลย อ๋อเห็นแล้ว
เห็นปะ
ตอนอยู่บนอากาศมองไม่เห็นเลย
มันเริ่มมืด
ขาว ใส สวย อุ้ย
อือหือ โอเค
กล้องก็ยังดี เฮ้ยตรงเดาเลยเว้ย รู้
อายครับช็อตที่3มาดู
30 หลาค่ะ
30 หลา อายใช้หลอบ56เฮ้ยดูดีเลยอ่ะเอ้ยโหกินวิ่งจริง
มันเป็นหลังเต่า
พอใจไหมครับ กับลูกนี้
ปัง
<laughs> โอ้ย
แต่ใกล้หลุมมันออกเนินๆ แรกๆให้อะไรอ่ะ
สายในสายนอกสายปาก
ดูดีดูดีดูดีอยู่เยอะมากอ้อ
ตรงเป็นท่อเลย
รู้ไหม
ธงหักแล้วมั้ง
ระยะเดียวกันเลยอ่ะโอ้ยิงเบอร์ดี้แบบว่าไหนลูกไอลูกไหน ไม้จิ้มเนี่ยครับ ขอเบอร์ดี้หน่อย เฮ้ยโอ้ย
โอ้ my god
อ้าวทำไมตกอ่ะ ตีใส่พระอาทิตย์เลย
เยี่ยมค่ะ
เฮ้ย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  ไปล่อง
สวยครับ สวย ใส่โป้ง
เอ้า ไอ้หมุน
นี่
อันนี้
เป็นช็อตที่ไหนนะช็อตที่3นะ
3 on เดี๋ยวเราไปดูกันผลงานครับวันนี้เราใช้สิทธิ์ของ TAGTHAi นะครับยังไงก็อย่าลืมไปสนับสนุนในแอปได้นะครับซื้อกันเยอะๆครับ
กิจกรรมทั้งหมดภายในวันนี้เนี่ยของตัวพัทยากอล์ฟพาสผมเสียค่าใช้จ่ายเพียงแค่750 บาทบวกกับรถกอล์ฟและแคดดี้ตกทั้งหมดแล้ว 1,400 ถึง 1,500 บาทเองนะครับอย่าลืมนะเราได้นวดฟรีด้วย1คอร์สแล้วก็รับประทานอาหารได้4จานเลยตกร้านละเมนู ในทางกลับกันถ้าเราไม่ได้ซื้อพัทยากอล์ฟพาสตัวนี้เนี่ยเราจะเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดราวๆเกือบ 3,000 บาทเลยนะ 2,000 ปลายๆ
สวยค่ะ
ครับ
เต็มเต็ม เราเปลี่ยนจากโบเป็นดอกไม้เหมือนป้าเขาได้ไหม
ไหนป้าโชว์หันหลังหน่อย
ป้าโชว์
อ๋อ ไป ของอายครับช็อตที่3แน่นๆเลย แน่นๆเลย ออนเข้าไปครับหน้ากินครับผม เฮ้ย
โอ้
อ้าว แล้วต่อไปเราจะไปแผนไหนต่อ
นวดค่ะ ตอนนี้แบบเมื่อยมาก
ไปร้านอะไรนะร้านคาเนโนยุ Hot Stone Spa ครับผม
Hot Stone ด้วยแปลว่ามีหิน
เป็นหินร้อนญี่ปุ่นด้วย เดี๋ยวเราไปเลือกหน้าร้านกัน
ได้
แล้วหลังจากนั้นเราไปไหนร้านอาหารอะไรต่อ Charm All Day Dining ที่เราเลือกกันไว้นะครับ จองไว้แล้วกับแพ็กเกจของ TAGTHAi
แต่เดี๋ยวพาทุกคนอะไปดู
โอเคครับ ไปที่
ถึงแล้วค่ะ ร้านคาเนโนยุ Hot Stone Spa ค่ะ
เข้ามาในร้านกันแล้วนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ มีความผ่อนคลายมากๆเลย โปรแกรมที่ไอเลือกในวันนี้ก็จะเป็นนวดแผนไทยนะคะ
สบายไหม
สลับแล้ว
สลับแล้ว ดีไหม
ก่อนเข้าใช้บริการนะคะ ทางตัวแอปก็จะแจ้งให้เราทราบว่าควรจองล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนวดเสร็จแล้วไอก็จะพาเพื่อนๆไปชมห้อง Hot Stone Spa ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่กันนะคะ โปรแกรมสุดท้ายของวันนี้นะคะไอพาทุกคนมาที่ร้าน Pasty Edition ค่ะ เข้าไปดูข้างในกันเลย ในส่วนของร้านอาหารที่ทางแอปพลิเคชัน TAGTHAi list มาให้เราเลือกนะคะ ก็จะถูกคัดสรรมาแล้วค่ะว่าเป็นร้านอาหารที่รสชาติดี บริการดีแล้วก็บรรยากาศดีด้วยค่ะ
สำหรับคนที่สนใจมาทำกิจกรรมแบบนี้กับเราอะค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
งั้นเดี๋ยวผมพาไปแนะนำวิธีการซื้อเลยแล้วกันเนาะในแอป ครับ
หลังจากโหลดแอปเข้ามาในเครื่องแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ตัวแอปได้เลยครับ แล้วก็เลือกคำว่า Pass นะครับ ที่เป็นรูปตั๋วอยู่ทางซ้ายมือครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ค่อยๆเลื่อนลงมาเราจะเห็นว่ามันจะมี Pass อยู่หลายประเภทเลยนะครับ ก็ City Pass ก็มี Golf Pass ก็มี ส่วน Golf Pass ในราคา 750 บาทเนี่ย มีให้เลือก 2 จังหวัดนะครับ ก็คือกรุงเทพและพัทยา พอเข้ามาแล้วเนี่ย แถบแรกก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ร้าน เราสามารถกินได้ทุกร้านเลยนะครับ แต่ว่าแต่ละร้านเนี่ยจะเลือกได้ 1 เซตเมนูนะครับ ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยตกจานละ 150 บาทถึง 200 บาทเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลย สำหรับหน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสนามกอล์ฟครับ โดยในแอปเนี่ยจะให้เราทำการจองสนามล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย 3 วันนะครับ ต่อไปแถบที่ 3 จะเป็นร้านนวดครับ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 ร้าน ขั้นตอนต่อไปผมจะแนะนำการกดซื้อนะครับ กดที่คำว่า Buy Now ด้านขวาล่างครับ เสร็จแล้วทางแอปก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าจะซื้อทั้งหมดกี่ท่าน กี่วันนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ข้อมูลอีเมล ใส่ข้อมูลบัตรเครดิต แล้วก็กดซื้อครับ พอซื้อแล้วเนี่ยตัว pass ก็จะเด้งขึ้นมาในหน้าแอปเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ไว้ให้บนหน้าจอนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสแกนกันได้เลย แอปก็จะพาเพื่อนๆไปสู่หน้าจอการกดซื้ออย่างที่ผมได้อธิบายไว้ข้างต้นครับ หลังจากนั้นเราจะมาอธิบายการเปิดใช้งานกันต่อนะครับ พอถึงวันที่ต้องใช้งานนะครับ อย่าลืมกด activate ก่อนนะครับ ซึ่งมันอยู่ได้แค่ 1 วันนะครับ ก็คือใช้งานได้ภายในวันนั้นเท่านั้น ถ้าคุณ activate วันนี้ก็ใช้งานวันนี้นะครับ แต่ถ้า activate วันนี้และใช้งานพรุ่งนี้เนี่ยไม่ได้นะฮะ หลังจากนั้นก็ยื่นให้กับทางพี่ที่ขับเฮาส์เลยนะครับ เขาก็จะถ่าย QR code ด้านหลังนั้นนะครับ เพื่อทำการเปิดใช้งานสิทธิ์สนามกอล์ฟ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องตีกะโปรเรามาตลอดทุก EP เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม